สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องสมาชิกช่อง Trade Forex ให้เหมือนทำธุรกิจทุกๆคนเลยนะครับ อยู่กับเจเช่นเคยนะ ก็วันนี้ ก่อนเข้า Trading Session นะครับ เจมาทำคลิป หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้จะเป็น long take เหมือนเดิมมันจะไม่มีการตัดต่อนะครับ คลิปในวันนี้จะมาพูดถึงวิธีการปั้นพอร์ตยังไงนะครับ ที่เจ เทรดมาในโลกของการลงทุนใน10 ปีเนี่ย ทำยังไงให้เจเนี่ยนะครับมีพอร์ตในการลงทุน 8 หลักได้นะครับ เดี๋ยวเจจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้นะครับ ว่าเจมี วิธีทางแล้วก็วิธีการยังไงนะครับ คนอื่น <coughs> ขออภัยครับ คนอื่นขอ recap ในส่วนที่เป็นตัวผลการเทรดในวันจันทร์นิดนึงนะครับ เจเข้าเทรดทองคำไปนะครับด้วยการ short sell ลงมานะครับ แต่ว่ามันผิดทางเพราะว่าทองคำเนี่ย all time high ไปใช่ไหมนะครับเจก็เลยใช้ tactic นะครับ ก็คือใช้ tactic ของ Cash Flow Strategy ในการที่จะ แก้ไม้นะครับทำให้ในวันจันทร์เนี่ยกลับมาบวกนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับเจมีออเดอร์เนาะจริงๆห่อมาจากเมื่อวานเนี่ยนะครับที่เข้าเทรดมานะตอนที่ทองคำมันมีการ drop ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยมีการเข้าเทรดมาอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปิดนะครับ แล้วก็มี Big Short ที่ได้มาจากในส่วนที่เป็นตัวน้ำมันนะครับ ถ้าได้ดูเนี่ยก็จะเห็นนะเดี๋ยวเจขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้recap สั้นๆแล้วกันนะในช่วงที่ตลาดที่มันมี volatility นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ หลักการสำคัญที่เราจะปั้นพอร์ตได้เนี่ยจริงๆแล้วเจมีแนวคิดนะครับอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะครับ3วิธีนี้เนี่ยนะครับคือวิธีที่เจใช้มาทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วเจมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีความ เขาเรียกว่า realistic นะครับมันมีความแบบสมเหตุสมผลและเป็นไปได้จริงนะครับ แล้วก็เจพิสูจน์มาแล้วว่ามันทำได้นะ เรามาเข้าวิธีที่ 1 กันนะครับ วิธีที่1ที่เจทำเลยเนี่ยเจว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอ แล้วก็เคยเป็นมาก็คือว่าเราเทรดแล้วเราไม่ได้ถอน ก็คือไม่ต้องถอนเงินอ่ะก็คือเราทำเป็น compounding ไปเรื่อยนะเจเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยดีดเครื่องคิดเลขแล้วก็ลองทำดูแล้วนะครับ แต่คราวนี้เจมาพูดเน้นย้ำอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ แนวทางในการปั้นพอร์ตที่แท้จริงแล้วนะครับ ทุกคนจะพูดให้ฟังอย่างนี้นะ กำไรไม่ได้สำคัญครับ แต่สำคัญคือระบบที่มันสม่ำเสมอ นี่คือสิ่งสำคัญที่ เราควรที่จะ ให้ความสำคัญนะครับ หลายๆ คนเนี่ยใช้โมเดลในการปั้นพอร์ต ด้วยการที่ว่าใช้พอร์ต bet โอ้ aggressive กับการใช้พอร์ตเลยอะซึ่งจริงๆ ตรงนี้เจไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะสูญเสียเงินทุนหรือเงินต้นของคุณได้ แนวทางปั้นพอร์ตที่ทำกำไรได้สม่ำเสมอสำคัญหนึ่งคือรักษาเงินต้น 2. กำไรสม่ำเสมอกำไรน้อยไม่เป็นไรครับทุกคนเจเคยคุยกับ private เจทุกคนว่า ทุกคนกำไรน้อยไม่เป็นไรเลย ถ้าทุกคนยังมีทุนอยู่อะ แล้วมันกำไรน้อยยังไม่เป็นไร เราค่อยๆใช้การหลักการ compounding อันเนี้ยนะครับ มันจะทำให้เราไปถึงจุดเป้าหมายของเราได้นะ โอเคนะครับวิธีการที่ 1 ก็คือเรานะครับไม่ต้องเติมเงินเข้าพอร์ตเลยก็คือสมมติเรามีพอร์ต1,000เหรียญใช่ไหมเราเทรดได้นะครับแล้วก็ compounding ทบต้นไปหมุนรอบไปนะครับใช้การหลักการหมุนรอบเนาะนะครับโมเดลของพี่มาร์ค มิเนอร์วินีนะครับอันนี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ คราวนี้ในส่วนที่เป็นโมเดลที่ 2 ที่เจใช้นะครับเมื่อก่อนเจใช้โมเดลแรกก็แหละก็คือตอนที่เจปั้นพอร์ตจาก 3,000 นะครับมาเป็น 50,000 เหรียญ แต่คราวนี้พอเราเริ่มศึกษาไปเลยปุ๊บมันมีอีกวิธีทางหนึ่งที่มันทำให้ เราไปถึงจุดเป้าหมายของเราได้พอร์ตเจในช่วงนี้ก็คือ exponential แบบไวมากก็คือ เราเทรดไปด้วยแล้วเราเติมเงินบางส่วนเข้าไปใส่ด้วยนะครับ เราก็จะมี process แล้วว่าโอเคเราต้องทำให้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเติมเงินเท่านั้นเท่านี้ต่อเดือนนะครับมันก็จะทำให้พอร์ตเราเนี่ย compounding ไปได้ แล้วไปได้ไวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโมเดลที่เจแชร์กับ private ทุกคนนะครับบางทีเป้าหมาย ประมาณ3ปี5ปีอะไรเงี้ยมันก็ถึงเป้าหมายแล้วนะครับแต่ขอสำคัญก็คือเราควรมีระบบเทรดหรือว่า strategy ที่แบบมันเสถียรจริงๆที่มันสามารถจะ generate เงินให้เราแบบmake sure จริงๆอะว่ามันจะต้องได้ครับอันนี้คือสิ่งที่แบบเราต้องหาให้มันเจอนะครับ แล้วก็วิธีที่3เลยที่เจใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นวิธีที่ leverage เงินได้แบบโอ้โหเร็วมากนะครับก็คือ เราต้องไปหาโอกาสครับ หาโอกาสในที่นี้เนี่ยอย่างเช่นสมมติถ้าเราพูดกันตามที่แบบเห็นภาพกันทั่วไปก็คือว่าสอบกองทุนใช่ไหมเป็น leverage เงินก็คือเราไปสอบกองทุนอะไรเงี้ยนะครับแต่อีกอย่างนึงที่เจใช้ทุกวันนี้ที่เจทำอยู่เลยก็คือว่าเจไปคุยกับที่บ้านเจครับ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ป้าอาน้านะครับที่เขามีเงินลงทุน แล้วเราอะนะครับขอดูแลเงินลงทุนของเขานะครับแต่สำคัญตรงนี้อันนี้คือมันเป็นข้อที่ sensitive มากเจอธิบายหนึ่งนะ คือตอนนี้เจดูแลเงินให้กับที่บ้านนะครับดูแลเงินแล้วก็เป็นเหมือนกับ ดูแลเงินนั่นแหละนะครับแล้วก็เอาเงินไปลงทุนอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์ก็คือคุณไม่ต้องไป ซื้อกองทุนอ่ะคุณให้ผมดูแลอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือต้องบอกงี้ว่า คุณต้องทำกับคนที่ ใกล้ชิดนะครับเป็นแบบครอบครัวนะแล้วแบบเราทำเป็นแบบสาธารณะไม่ได้นะมันจะเป็นการระดมทุนแบบอันนี้แบบมันไม่ดีนะครับ คือเราอาจจะไปคุยกับพ่อคุณแม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ครับผมมีอย่างนั้นอย่างนี้อยากจะได้เงินลงทุนมาทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จะแบ่งเงินให้ท่านไปนู่นนั่นไป แต่รู้ไหมว่าสิ่งสำคัญในการที่จะทำอย่างนี้ได้อันนี้คือข้อที่3เนี่ยสิ่งสำคัญที่ทำอย่างนี้ได้คือเราต้องมีนะครับเราต้องมี ระบบเทรดที่มันเสถียรจริงๆและเราต้อง make sure จริงๆว่าเราอ่ะจะไม่ทำให้เงินต้นตรงนี้มันสูญหายไป อันนี้ก็คือสิ่งที่ มันก็จะกลับไปข้อแรกก็คือการที่เราจะต้องหา strategy หรือหากระบวนการนะครับในการลงทุนจะใช้คำว่าการลงทุนแล้วกันไม่อยากใช้คำว่าการเทรดหากระบวนการในการลงทุนที่ทำยังไงนะครับให้เงินต้นเนี่ยมันยังอยู่ และสร้างผลตอบแทนได้อย่างสม่ำเสมออันนี้มันคือ Point หลักที่เราจะต้องไปหาให้มันเจอก่อน ก่อนที่จะไปหา กำไรที่มันมาก เพราะว่าทุกคนลองคิดภาพตามเจดู ถ้าทุกคนมีระบบเทรดที่มันเสถียร generate cash flow สามารถสร้าง return ได้สม่ำเสมอ นะครับ 3%ต่อเดือน 5%ต่อเดือน อะไรอย่างเงี้ย แค่นี้พอนะครับ อาจจะไม่ทุกเดือน เดือนไหนอาจจะได้น้อย เดือนไหนอาจจะได้มาก แต่มันเอามา average กันแล้วอะมันได้ 3-5% 10%ต่อเดือนอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนมี strategy นี้นะ จะบอกเลยว่า โมเดลในการปั้นพอร์ตมันไม่ยากเลยทุกคน คือเจเคยพูดกับ <coughs> private เจบ่อยๆว่า เงินน่ะมันจะเข้ามาหาคนที่มีทักษะเสมอ ถ้าเรามีทักษะที่มันดีพอ เรามีผลงานที่มันดีพอ เราเอาไปคุยกับ คนที่เขามีเงินน่ะ เชื่อร้อยทั้งร้อยอ่ะ ถ้าเราเก่งพอนะ เขาต้องให้เงินเรามาดูแลและบริหารแน่นอน อันนี้เจพูดจากประสบการณ์ของเจเลย ที่พอร์ตเจโดดแล้วเป็น 8 หลักได้ก็เพราะว่า เจดูแลเงินให้กับที่บ้านด้วย profit sharing มันเยอะอะไรเงี้ย คราวนี้สำคัญอย่างหนึ่งเจแนะนำอย่างหนึ่งแล้วกันเรื่องเกี่ยวกับ การทำยังไงให้เราสามารถที่จะเก็บเงินอยู่ แล้วก็ปั้นพอร์ตได้ไวนะครับ คือในตอนที่เจเริ่มปั้นพอร์ตใหม่ๆเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ว่า มุมมองของเราเนี่ยเราเข้ามาในโลกของการเงิน พอเราอยู่ไปสักพักหนึ่งปุ๊บเราจะเริ่มเห็นเรื่องเกี่ยวกับเม็ดเงินที่มันมาก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยคืออะไรรู้ไหมครับทุกคน เราจะเกิดรูปแบบของ lifestyle inflation ครับ คือ เจพูดกับ private เสมอว่าในการที่เราจะไปถึงเป้าหมายทางการเงินของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นพอร์ตหรือการออมเงินอะไรก็แล้วแต่ สิ่งสำคัญเลยก็คือนะครับ เราต้องบริหารเงินให้มันเป็น หลายๆคนเนี่ยติดกับดักตรงนี้มากๆนะทุกคน จะยกตัวอย่างอย่างนี้ คนที่เจรู้จักละกันนะครับ ในช่วงที่เขาเงินเดือนไม่ได้สูงมากเนี่ยไลฟ์สไตล์เขาเนี่ยคือปกติมาก เงินเดือน 20,000เนี่ยขับรถอีโคคาร์ แล้วก็กินข้าวแบบปกติได้นะ เสื้อผ้าก็ใส่ปกติได้ แต่พอเขามีเงินเดือนที่มันมากขึ้น 30,000 40,000 50,000 สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไลฟ์สไตล์เขาอะครับมันโตตามเงิน พอไลฟ์สไตล์มันโตตามเงิน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาไม่ได้รวยขึ้นเลย ถูกไหมเขาแค่ดูรวยขึ้นไลฟ์สไตล์เขาดูแพงขึ้น แต่ว่าเขาไม่ได้รวยขึ้น นะครับ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเวลาเราอยากจะสร้างนะครับพอร์ตการลงทุนเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคืออย่างนี้ครับ สิ่งสำคัญเลยคือเราควรที่จะ fix ไลฟ์สไตล์ของเราอะให้มันอยู่เท่าเดิม fix นะครับไลฟ์สไตล์ของเราให้มันอยู่ที่เท่าเดิม แล้วนะครับพยายามเพิ่มนะครับ gap ของรายได้ของเราให้มันสูงสูงขึ้น จุดเนี้ยเป็นจุดที่หลาย ๆ คนทำยากนะ จะพูดเลย สมมติอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้ เราเคยเงินเดือน 30,000 เคยขับรถ เก๋งซิตี้อีโคคาร์ได้สบายๆเคยอยู่บ้านหลังเท่านี้ได้สบาย แต่พอเงินเดือน 50,000 อาจจะต้องขยับละอาจจะที่เคยเป็นรถเก๋งอาจจะต้องมาขับพวกรถ Fortuner Pajero อะไรพวกนี้แหละ พอเงินเดือนหลักแสน หุย Pajero ไม่ได้แล้วนะครับผมระดับผู้บริหารและต้อง เบนซ์ BM ซึ่งถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดนะทุกคนมันแล้วแต่คนอันนี้เจแค่แชร์มุมมองที่ว่าถ้าเราอยากจะไปถึงเป้าหมายทางการเงินที่เจทำมาเนี่ยเจคิดยังไงนะครับอันนี้แล้วแต่นานาจิตตังมันแล้วแต่ มันเป็นเขาเรียกว่า วิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วกันเนาะนะครับมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันเจไม่ได้ไปจัดว่าแบบนั้นมันไม่ดีนะทุกคนแต่เจแค่แชร์ในมุมมองของเจว่าเจทำยังไงนะครับไม่อยากให้มีดราม่านะ พอเงินเดือน 3-4 แสน ขับเบนซ์ไม่ได้นะทุกคนถูกไหมมันขับเบนซ์ไม่ได้ละนะครับบ้านหลังที่เคยอยู่ปกติก็ต้องขยายไซส์ใหญ่ใหญ่เพิ่มนะครับหรือแม้กระทั่ง อาหารที่เคยกินแบบปกติก็ต้อง อัปเกรดเพิ่มเจชอบคุณดิวมากๆเดี๋ยวสักครู่นะครับ ถ้าทุกคนได้ดูนะเนี่ยคุณดิวอะสำเร็จนอกกรอบอะทุกคน อ่านนะครับเจอันเนี้ยเจมันเป็นแนวคิดของคนที่รวยจริงๆนะ คือเวลาเขาใช้เงินอย่างเงี้ยเขาจะใช้เงินกับสิ่งที่ ถ้าเขาจะใช้เงินมากอะ เขาจะมองเลยว่า return ของเขามันคืออะไร value ของเขามันคืออะไร บางทีเขาลงทุนกับความรู้อย่างเงี้ยจ่ายบางทีจ่ายนั่นจ่ายนี่ไปแบบในราคาที่สูงนะแต่เขามองว่า return ของเขาอ่ะ มันได้คืนมาไม่รู้กี่เท่า เขาลงทุนกับการดีลธุรกิจ return ที่เขาได้มาไม่รู้กี่เท่า แต่บางอย่างที่เขาจ่ายเงินไปเพื่อ present ว่าตัวเองรวยหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเขาจะไม่ทำเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะบางครั้งในการ present ที่ตัวให้ตัวเองดูรวยอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณอาจจะจนลง ยกตัวอย่างนี้ <coughs> ตอนที่เจ สร้างพอร์ตได้ตอนที่เจปั้นพอร์ตจาก 3,000 มา 50,000 เหรียญเนี่ย ตอนนั้นน่ะ เรารู้สึกว่าเรามีเงิน ซึ่ง ในความคิดเจแว็บแรกเลยคืออยากซื้อรถนี่คือเรื่องจริงนะ อยากซื้อรถมากเพราะว่าเจขับ รถเก๋งมาตอนที่เจเรียนอยู่อะไรเงี้ยสมัยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นยุคของยิ่งลักษณ์ถ้าทุกคนจำได้ก็คือ รถยนต์คันแรก <laughs> รถยนต์คันแรกโคตรเก่าเลยนะครับ ก็ขับรถเก๋งมาหลายปีมากโอ้โหหลายปีเก็บเงินเก็บนั่นเก็บนี่มา พอถึงจุดหนึ่งเราเริ่มมีเงินแล้ว เฮ้ยอยากจะซื้อรถ อยากซื้อรถอยากจะเปลี่ยนรถใหม่ ไปดูโชว์รูม แล้วก็ดูเงินในบัญชีเฮ้ยถ้าเราซื้อเงินสดเนี่ย เออเราจะได้รถอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ลืมนึกไป ว่าถ้าเจซื้อรถปุ๊บสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเจจะไม่มีพอร์ตการลงทุน และเจต้องกลับไปทำงานแบบเดิมๆอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเจเลยก็คือเจตัดสินใจที่เจจะไม่ซื้อ เลยและเก็บเงินต่อลงทุนต่อ คำพูดหนึ่งที่เจได้ยินของพี่ CK แหละจริงๆแล้วคำพูดนี้ <coughs> มันมีมานานแล้วล่ะครับก็คือว่าผมจะไม่ซื้ออะไรเลยถ้าผมซื้อมันไม่ได้10รอบ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เจคิดเสมอเลยว่าเจซื้อมันได้10รอบไหม ถ้ามันซื้อได้เจก็จะมองได้ว่ามันเร่งด่วนกับจำเป็นไหมถ้ามันเร่งด่วน และจำเป็นเจซื้อแต่ถ้ามันเร่งด่วนแต่ไม่ได้จำเป็นอ่ะ เจก็อาจจะไม่ซื้อ นะครับ จนถึงจุดหนึ่งเจมีเงินมากพอประมาณนึงแหละก็เลยได้ซื้อ ล่าสุดก็คือซื้อปาเจโร่มานะอันนี้ก็ขับมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับ ถามว่าอยากจะเปลี่ยนไหมก็คงจะไม่อ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ยังขับได้อยู่ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่เจอยากจะแชร์ให้กับทุกคนได้แชร์ว่าเราอยากจะสร้างพอร์ตการลงทุนเนี่ยมันมี วิธีทางเนี่ยที่มันสามารถทำได้อยู่ทุกคนครับเพราะว่าเจเคยผ่านมาแล้ว ซึ่งสำคัญเลยคือ1นะครับกระบวนการที่เราจะต้องใช้เนี่ย มันต้องมีความสม่ำเสมอของ return และยั่งยืน 2ถ้าเราอยากจะไวเราเติมเงินช่วยมันได้ หางานเพิ่ม ทำนู่นที่นั่นทำนู่นนี่นั่นเพิ่มแล้วเติมเงินช่วยเพื่อให้มันถึงเป้าหมายได้ไวขึ้น และ3เมื่อเรามีทักษะมากพอ เรานะครับ มีทักษะมากพอ ให้เราเข้าไปหาโอกาสครับ เข้าไปคุยกับญาติพี่น้องเราเข้าไปคุยกับพ่อเราแม่เราที่เขาพอจะมีเงินลงทุนที่เขาอาจจะมีเงินในสมมตินะในสหกรณ์ออมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เจแนะนำเพราะว่าเจ คือสมมติแต่ว่าสิ่งสำคัญนะคุณต้อง รักษาเงินให้อยู่ก่อนนะ อันนี้ไม่ได้แบบมาบอกว่าต้องไปทำตอนนี้เลยนะครับสำคัญเลยคือถ้าเรารักษาเงินได้ และเรามีความมั่นใจเพียงพอว่าเราสามารถที่จะ ดูแลเงินได้ จุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปซื้ออ่านดูนะครับของสำเร็จนอกกรอบของคุณดิวนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณ 9 โมงแล้วเดี๋ยวจะได้ไป โฟกัสเรื่องการเทรดต่อแล้วนะครับทำ Trader Diary ต่อแล้ว โอเคครับทุกคนครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ